เกษตรมิติใหม่ ตลาดเกษตรกรกรมส่งเสริมการเกษตร ตอนตลาดเกษตรกรต่างจากตลาดอื่นอย่างไร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายให้ทุกจังหวัดมีสถานที่ขายสินค้าเกษตร หรือที่เรียกว่าตลาดเกษตรกร เป็นตลาดที่เกษตรกรจริงๆ สถาบันเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชนที่เป็นผู้ผลิตสินค้าเกษตรและสินค้าแปรรูป จากผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานความปลอดภัย และได้รับการพัฒนา นำสินค้ามาขายด้วยตนเอง โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เพราะปกติเกษตรกรจะขายส่งสินค้าเกษตรให้กับพ่อค้าคนกลาง จึงมักจะถูกกดราคา แต่การนำมาขายปลีกให้กับผู้ซื้อโดยตรงนั้น จะทำให้ได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น โดยนำมาขายในสถานที่ที่หน่วยงานราชการกำหนด และเปิดขายแค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งแต่ละพื้นที่เกษตรกรจะเป็นผู้ดูแลบริหารจัดการตลาดกันเอง มีเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในการจัดตลาดเกษตรกร และหากเกษตรกร สถาบันเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชน ต้องการจะนำสินค้าเกษตรเข้ามาขายในตลาดเกษตรกร จะต้องยื่นเรื่องให้คณะกรรมการบริหารจัดการตลาดเกษตรกรที่ดูแลตลาดนั้นๆ พิจารณาอนุญาต โดยต้องนำตัวอย่างสินค้ามาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพ และมาตรฐานสินค้าซะก่อน และข้อมูลจะถูกส่งให้คณะกรรมการบริหารจัดการตลาดเกษตรกร พิจารณาอนุญาตให้นำสินค้ามาขายในตลาดเกษตรกรได้ ซึ่งตลาดเกษตรกรจะมีการจัดโซนนิ่งขายสินค้าแยกตามประเภท เพื่อความสะดวกของผู้ซื้อ และเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย บริหารจัดการง่ายและสะอาดถูกสุขลักษณะ และผู้ขายที่เข้ามาขายสินค้าในตลาดนั้นๆ ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่คณะกรรมการบริหารจัดการตลาดเกษตรกรได้กำหนดเอาไว้